อีกสาเหตุหนึ่งนะครับที่มือถือของเราดาวน์โหลด แอปไม่ได้นะครับดาวน์โหลด play store ไม่ได้นะครับ บางคนนะครับเข้ามาแล้วจะไปกดโหลดแอปนะครับ มันโหลดไม่ได้นะครับมันโหลดไม่ได้มันหยุดทำงานเราจะแก้ไขอย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับให้ไปที่รูปโปรไฟล์ของเราก่อนตรงนี้ปุ๊บ เสร็จแล้วมาที่คำว่าการตั้งค่าตรงนี้กดเข้าไป มาที่เกี่ยวกับกดเข้าไป เสร็จแล้วไปที่คำว่าเวอร์ชัน play store กดอัปเดต ของใครที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แสดงว่า มันอัพให้แล้วนะครับเป็นอัตโนมัติเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว นะครับของใครที่ไม่เป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะดาวน์โหลดให้แล้วกดติดตั้งแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมา ให้เรา ไปที่การตั้งค่าแล้ว เราต้องไปล้าง cache ของ Play Store ก่อน นะครับเพราะว่าถ้า cache มันเต็มไฟล์ขยะมันอัดเต็มอัดแน่นมันจะทำให้ Play Store ของเรา และรวนไป ครับทำอย่างไรมาที่คำว่าแอปหรือจัดการแอป หาคำว่าแอปหรือจัดการแอปนะครับ นี่เห็นไหมครับแอปหรือจัดการแอป แล้วเลื่อนไปหา Play Store เลื่อนไปเลยครับหา Play Store นะครับ เจอแล้ว Play Store นี่ กดเข้าไป แล้วไปที่คำว่าที่เก็บ กดเข้าไป แล้วมาลบแคช แล้วกดล้างข้อมูลกดลบไปเลย แล้วออกไป แล้วปิดเครื่องเปิดใหม่ แล้วให้เข้า Play Store ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ พอเข้าไปแล้วเราก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลด แอปไหนก็ได้ หรือเกมไหนก็ได้ ลองดูสักอันหนึ่งนะครับปุ๊บ เราจะโหลดสัก แอปหนึ่งอ่ะสมมติเป็นแอปนี้ แล้วเรากดติดตั้ง YouTube Kids แล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดติดตั้ง เราก็รอดูว่ามันจะ ดาวน์โหลดได้หรือไม่นะครับ อันนี้คือรอดำเนินการนะครับ รอไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ เห็นไหมครับ นะครับ โหลดได้แบบนี้นะครับ ของใครนะครับที่ Play Store เกิดปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้ว Play Store ของท่านก็จะกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ เว้นแต่นะครับ เว้นแต่ว่านะครับ Play Store โหลดช้านะครับ ต้องไปดูเน็ตนะครับ ไปดูเน็ตแล้วไปดู เครื่องนะครับ เครื่องบางเครื่องนะครับ ที่แรมน้อยหรือสเปคต่ำนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดช้านะครับ และยิ่ง เน็ตช้ามันก็ดาวน์โหลดช้านะครับ จริงๆแล้วนะครับ การดาวน์โหลดช้าก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย นั่นเองนะครับ แต่คลิปนี้ก็คือโหลดไม่ได้นะครับ โหลดไม่ได้เลย ก็ลองทำตามคลิปนี้ดูก่อนนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยแบบไหน คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ